สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องได้ มีตัวเลขของน้องนัฐมาบอกสู่ฟังครับผมได้มีโอกาสเจอกันอยู่แผงลอตเตอรี่ครับ <laughs> เพิ่นไปหาซื้อเลขครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ บ่าวหน่องก็เลยถามว่า รถคันใดก็เพิ่นว่ารถคันเก่านั่นล่ะคันใหญ่นั่นเพิ่นว่า อัน ฝันว่าจังใดล่ะ บัดนี้ ก็เลยถามว่าเพิ่นฝันนั่นล่ะเพิ่นก็ไปซื้อลอตเตอรี่ บ่าวเพิ่นก็ไปหาตัวเดียวกันกับบ่าวหน่อง เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่48ไปหาซื้อตัวเดียวกันกับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็หาบ่ทันใดเพิ่นก็หาบ่ทันใดกันเพิ่นว่าโอ้เลขหายากแฮงไอ้น้องเอ้ยว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่าฝันว่าจังใด เพิ่นฝันว่า รถที่เพิ่น อันที่พ่อเพิ่นใช้น่ะ มันไหลลงน้ำเพิ่นว่า มันไหลลงน้ำ รถยนต์ อันมันเป็นรถหกล้อมั้งคันนี้หรืออีหยังจักอย่างนี่ล่ะมันไหลลงน้ำเพิ่นว่าอยู่ดีๆจอดอยู่ดีๆอันจอดอยู่ข้างน้ำข้างแม่น้ำเพิ่นว่ามันเป็นลักษณะคล้ายๆแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงอีหยังประมาณนั้น เพิ่นก็ อันขี่ไปจอด ทั้งๆที่ขับบ่เป็นเด้เพิ่นว่าก็ เลยได้ขับเอาไปจอดว่าซั่นข้างแม่น้ำ บัดนี้จอดดีๆลงจากรถแล้วรถไหลเพิ่นว่า รถไหลลงน้ำ ไหลลงน้ำไปแล้วพัดไปไกลแฮงเด้เพิ่นว่ากระทั่งตกใจ ไอ้พัดไปไกลแฮงพอมาได้สักพัก รถคันนั้นย้อนกลับขึ้นมาหม่องเก่า ที่มันน่าแปลกก็คือ มันไปน้ำน้ำแล้วแม่นบ่มันกลับมาหม่องเก่าแล้วมันก็ ขี่ขึ้นมาอันขับขึ้นมาจอดหม่องเก่าเพิ่นว่า นี่แหละมันเป็นเรื่องแปลกหม่องนี้ล่ะเพิ่นก็เลยสิซื้อลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นก็เลยว่า ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า บ่ได้เจอกันจักเทื่อเด้เจอกันด้วยความบังเอิญครับ เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังนี่ล่ะก็ถามเพิ่นนำนี่ล่ะก็เลยเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อเพื่อมีโชคไปนำกันอันนี้ก็คือแนวทางเด้ เขาบ่เข้าก็อย่าว่ากันเพิ่นก็บ่ได้ซื้อแต่48ดอกเพิ่นก็ซื้อหลายโตอยู่ ในทะเบียนรถนั่นล่ะ ลองกันครับเด้อทะเบียนรถเพิ่นนะครับเด้อ5048นี่คือทะเบียนรถของน้องนัฐครับ มักบ่มักอะ อยู่ที่ดุลพินิจละบ่าวหน่อง อันให้โชคมา โอ้ยเพิ่นให้โชคมาบ่าวหน่องก็มาบอกต่อ เพิ่นก็เอาทะเบียนรถล่ะให้เบิ่ง นี่ว่าซั่นเพิ่นก็ถ่ายทะเบียนรถนี่ล่ะ ทะเบียนรถคันนี้ล่ะเพิ่นว่า5048บ่าวหน่องก็เลขงามบ่าวหน่องก็นำหาอยู่4884นี่ แต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่ได้บอกเพิ่นได้ว่าเป็นเลขอีหยัง เพิ่นก็บอกแค่ก็คุยกันแค่ว่าเลขมันตรงกันเนาะแม่นเลขมันตรงกันบ่าวหน่องก็เลยว่าคันเห็นก็ ถ้ามันมีหลายใบก็เอามาแบ่งในเด้อซั่นเพราะว่า ลอตเตอรี่4884นี่หาซื้อยากแฮงครับอยู่บ้านเนาะบ่าวหน่อง บ่ฮู้ว่าเป็น บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเลขดังมาจากไส แต่เป็นหยังคนคือหา คนขายลอตเตอรี่ก็ยังเว้าเลยว่าบ่ฮู้กันว่าเลขตัวนี้มาแต่ไส ไปหาผู้ใดเขาก็ถามหาซื้อแต่ 48 กับ 84 หลายแฮงเพิ่นว่า มีเท่าใดก็หาได้เท่าใดก็บ่พอ หาเท่าใดได้ก็บ่พอ บางคนน่ะ โทรมาว่าหาให้แหน่ก็มีคือกัน บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นเลขดังมาไส แต่ว่ามันบังเอิญมาตรงกับเลขหลวงปู่ อันนี้คือบ่าวหน่องซื้อเลขหลวงปู่นะ แต่ก็เลขตาไคร่บ้านบ่าวหน่อง เลขตาไคร่บ้านบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ซื้อ เลขต่องวดบ่าวหน่องก็ซื้อ เลขหลวงปู่บ่าวหน่องก็ซื้อ ก็เหลือที่บ่ทันได้ไปขอก็คือ แม่ฮันนี่ กับว่าสิไปหลวงปู่หมุนมื้อใดก็บ่ได้ไปอีกเทื่อ ก็จักว่าเพิ่นยากอีหยังแหน่ ยากนำงาน <laughs> นะครับ ลองครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง เลขน้องนัฐครับ เพิ่นให้มา ก็มาบอกสู่ฟัง บ่ได้เจอกันนานครับ เจอกันมางวดนี้ก็เลยได้ตัวเลขนำเพิ่นมาฝาก 5048 ครับ นี่คือทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นก็ว่าก็ซื้อกลับไปกลับมาแน่ล่ะ ว่ามันสิซื้อเอาแต่อันนี้เด้ บ่าวหน่องก็เลยว่าซื้อเอาตัวใด ไอ้เจ้าได้ตัวใดไว้แน่ เพิ่นก็ว่าได้ 48 สิไปหา 48 กับ 50 ว่าจั่งซี้ 48 กับ 50 บ่าวหน่องก็เลยว่าอย่าลืม 85 50 40 เด้อ เพิ่นว่าบ่ลืมดอก แต่ว่าสิซื้อเอาตัวตรงมันก่อน 50 กับ 48 เพิ่นว่าสิเน้นเอาตัวตรงมันก่อน ส่วนที่เหลือก็จั่งทยอยซื้อเอา เพิ่นว่าซี้ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีโชคไปกับน้องนัฐนะครับเนาะ มักบ่มักก็ลองเบิ่งเด้อ 5048 ครับ นี่คือทะเบียนรถเพิ่น เพิ่นฝันว่ารถถอยลงน้ำ แต่ที่แปลกใจก็คือ มันถอยไปไกลแฮงแล้ว แล้วมันก็วนกลับมาหม่องเก่า แล้วก็มันก็มาขี่ แล้วก็ขี่ขึ้นมาจอดหม่องเก่า นี่ล่ะ มันแปลกหม่องนี้ล่ะเพิ่นว่า จะได้ก็ลองพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องได้ตัวเลขมา บ่าวหน่องจะฟ้าวมาลงให้เบิ่ง เพราะว่านี่ก็ใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว ใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว ผู้ใดบ่ทันให้เลขมา หรือว่าผู้ใดให้เลขมาแล้ว บ่าวหน่องก็สิฟ้าวมาลงให้เบิ่ง เพราะว่าหยัง ให้ทุกคนได้พิจารณาเพื่อเฮามักตัวเลขที่เพิ่นให้มานะครับเนาะ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าตัวเลขผู้ใดสิเข้า เลขมันสิออกตัวใด อันนี้ก็บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ก็แค่บอกง่ายๆ มันก็ส่ำการคาดเดา แต่สิถืกหรือบ่ถืกอันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่โชค ขึ้นอยู่ที่ดวงนำนะครับเนาะ บางคนฝันดี บ่ถืกเลข แต่ว่าเฮ็ดอย่างอื่นประสบความสำเร็จก็มี มันประมาณนี้ คือบ่าวหน่อง บ่าวหน่องบางเทื่อบ่าวหน่องฝันดี แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ถืกเลข แต่ว่าบ่าวหน่องอย่างอื่นเนาะ คำว่าอย่างอื่นก็คือ เฮาเฮ็ดงานแหน่ เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ มันประสบความสำเร็จนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีสุขสมหวังดังปรารถนา ดังตั้งใจหวัง เดี๋ยวช่วงปีใหม่นี่ อันใดมันบ่ดีในปีเก่า เฮาก็ถิ่มมันไป เริ่มต้นใหม่ หาสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะครับเนาะ สู้ไปนำกันคือเก่า ช่วงนี้อากาศหนาว ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำ แล้วก็ดูแลสุขภาพคนรอบข้างนำ คันมันเป็นไข้เป็นหนาวมา มันก็สิยากนะครับเนาะ ผู้ใดเดินทางเที่ยวงานปีใหม่ หรือว่ากลับบ้านช่วงปีใหม่ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางโดยปลอดภัย ได้กลับมาพบปะญาติพี่น้อง หอบเงินมาหลายๆ ถืกงวดนี้ก็หอบเงินมาให้ญาติพี่น้องหลายๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวหลังปีใหม่จะเพิ่นมีเอฟซี เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเล่นศรีสะเกษ เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นมาฮอด เดี๋ยวเพิ่นสิทักหา เดี๋ยวเพิ่นสิโทรหา อาจสิได้ไปวัดนำกัน หรืออาจสิได้ไปทำบุญร่วมกัน หรือว่าเพิ่นอาจจะมากระท่อมหลวงปู่ อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิบอกบุญทุกคนคือเก่าล่ะครับ จะเฮ็ดกระท่อมไฟหลวงปู่ อันนี้ก็คือเกริ่นไว้ก่อน แต่ว่าผู้บางคน บางคนเพิ่นก็สมทบทุนมาแล้วก็มีคือกัน ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปซื้อเหล็ก ไปสั่งเหล็กไว้ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเบิดเท่าใด ก็สิมีโครงเหล็กแล้วก็โครงหลังคานะครับเนาะ จั่งใดก็ผู้ใดอยากร่วมบุญนำ บ่าวหน่องก็ยินดีครับ การทำบุญเฮาบังคับกันบ่ได้ครับ แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เฮ็ดให้ไผครับ บ่าวหน่องเฮ็ดให้หลวงปู่ครับ เฮ็ดให้หลวงปู่ ถามว่าเฮ็ดผู้เดียวได้บ่ เฮ็ดได้ครับ แต่ว่าการทำบุญให้หลวงปู่ อย่าทำคนเดียวครับ ให้ทำซอยกัน ก็คือกระท่อมหลวงปู่ล่ะ กว่าสิมาในจุดนี้ได้ ก็เฮ็ดร่วมกันครับ บ่าวหน่องบ่ได้เฮ็ดคนเดียว ก็จั่งได้มาเป็นกระท่อมหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่องเฒ่าซุมื้อนี้ แต่ที่ขาดอยู่ตอนนี้ก็คือกระท่อมไฟครับ ก็เดี๋ยวให้จั่งว่ากันเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีไปกับน้องนัฐครับผม 5048 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ